สวัสดีครับ สวัสดีช่วงบ่ายๆครับผมวันนี้ทางร้าน VS Light and Sound นะครับมารีวิวในส่วนของตัวชุดสายสัญญาณนะครับย้ายเสาของตัวไมลอยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวสาย TNC นะครับหัวท้าย เอ ที ขีดหนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของตัวย้ายนะครับตัวเสามาด้านหน้านะครับผมตัวนี้นะครับในส่วนของตัวขั้วนะครับจะเป็นแบบเกลียวนะครับทางร้านจะให้ดูกันเลยนะครับผมอ่ะคือตัวนี้นะครับก็คือจะไปใส่ในส่วนของตัวด้าน ด้านท้ายในส่วนของตัวรับของตัวไมค์หรือตัว receiver นะครับผมแล้วก็ด้านนี้นะครับก็จะย้ายจากด้านหลังมาด้านหน้านะครับคือปกตินะครับในส่วนของตัวด้านหน้านะครับก็จะมีในส่วนของตัวรูนะครับตรงนี้นะครับพอใส่เสร็จแล้วนะครับตัวนี้นะครับก็จะเอาเสาสัญญาณนะครับมาหมุนตรงนี้ได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับความยาวของสายตัวนี้อยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วนะครับผมแล้วก็ราคาไม่สูงด้วยนะครับพอดีลูกค้าสอบถามมาว่าทางร้านมีหรือเปล่านะครับตรงนี้ทางร้านก็มีด้วยนะครับผมจะมีสองแบบนะครับก็คือแบบเกลียวกับแบบเขี้ยวนะครับผมนี่เลยนะครับทางร้านให้ดูนะครับสำหรับที่ลูกค้ามีปัญหาก็คือในส่วนของตัวเสาสัญญาณนะครับด้านหลังติดในส่วนของตัวเหล็กที่สำหรับใส่ตัว receiver ของไมค์นะครับหรือตัวรับของไมค์นั่นแหละครับผมย้ายมาด้านหน้านะครับนี่เลยนะครับผมนะครับทางร้านให้ดูใกล้ๆกันเลยนะครับนี่นะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบเกลียวนะครับวันนี้ทางร้านส่งกันสองชุดนะครับผมทางร้านฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับทางร้านจะได้นำเสนอสินค้าแบรนด์อื่นๆให้กับทางลูกค้าได้ชมกันอีกนะครับผม